หลอกลวงกัน เธอนั้นจะได้อะไร เมื่อเธอมีเขา อยู่เต็มหัวใจ อย่าทำลายด้วยการที่เธอต้องให้มารักกัน สิ่งที่เธอทำมันรุนแรง แกล้งรักให้ใจฉันเจ็บ เก็บมานานอยู่ในหัวใจ ฉันรู้ว่าเธอจะปิด ที่ยอมให้เธอ
กันเลยมา
เพราะฉันทำใจไม่ได้ ที่จะยอมให้เธอจากไป เป็นของเขาจริงๆฉันเพียงต้องการให้เธอ
อยู่กับฉันตรงนี้
นานๆ
ฉันเพียงต้อง
การให้เธอ อยู่กับฉันตรงนี้เรื่อยไป
ยก
ที่ฉันยอมทุกสิ่ง เรื่องจริงไม่เคยยอมใคร ก็เพราะรักเธอทั้งหัวใจ อะไรก็ยอมเธอ ไม่ดีหรอกนะ ที่ทำอย่างนี้
ใส่ลีลานิดนึง
ฉันรู้ดี
มือขวามือขวายกเลย
แต่รักที่ต้องจำท
เฮ้ยเยี่ยมมากเลย
นายกนายกเร็วเร็ว
อ้าวเราใจแล้วเราใจแล้วมายกเรา
นั้นทั้งคน
เยี่ยมมากเลยครับ
ที่อดทน เพราะรักตัวเธอนั้นมากมาย สิ่งที่เธอทำมันรุนแรง
มือขวาจะต้อง
แกล้งรักให้ใจฉันเจ็บ
ขอมือขวาหน่อย
นานอยู่ในหัวใจ ฉันรู้ถึงเธอจะผิด ที่ยอมให้เธอหลอกกันเรื่อยมา เพราะฉันทำใจไม่ได้ ที่จะยอมให้เธอจากไป เป็นของเขาจริงๆฉันเพียงต้องการให้เธอ อยู่กันตรงนี้นานๆเพียงต้องการให้เธอ อยู่กับฉันตรงนี้เรื่อยไป
เอามือซ้ายก็ได้เอา
ฉันยอมทุกสิ่ง
กำมือกำมือ
เรื่องจริงไม่เคยยอมใคร
โยนไป
เพราะรักเธอทั้งหัวใจ อะไรก็ยอมเธอ
ชา
มือขวาจะต้อง เยี่ยม ครับ เยี่ยม
นักดนตรีสดนักดนตรีสดเป็นไงบ้าง อาการดีขึ้นยัง
ฉันเพียงต้องการให้เธอ อยู่กับฉันตรงนี้นานๆฉันเพียงต้องการให้เธอ อยู่กับฉันตรงนี้เรื่อยไป ที่ฉันยอมทุกสิ่ง เรื่องจริงไม่เคยยอมใคร ก็เพราะรักเธอทั้งหัวใจ อะไรก็ยอมเธอ
ท่องได้ดีมาก
ต้องการให้เธอ อยู่กับฉันตรงนี้นานๆฉันเพียงต้องการให้เธอ อยู่กับฉันตรงนี้เรื่อยไป ที่ฉันยอมทุกสิ่ง ทั้งที่ไม่เคยยอมใคร ก็เพราะรักเธอทั้งหัวใจ อะไรก็ยอมเธอ ก็เพราะรักเธอทั้งหัวใจ อะไรก็ยอมเธอ
กว่าจะจบเอาไป 20
ขออีก 100ขออีก100ครับ20ไม่เอา100แล้วเพลงนี้ร้องเต็มที่100 100 100
เอ็กเซนยังไม่ดี accent ยังไม่ดี
งั้นอีกเพลงหนึ่งไงนะ
จะชวนเธอมาร่วมใจ ก็คิดว่าช่วยหน่อยก็แล้วกัน อย่าไปวัยรุ่นอย่าไปอย่าไป
ก็อยากให้เธอนั้นดูให้ดี ว่าฉันเหมือนกันบ้างหรือเปล่า อย่าปล่อยให้ตัวฉันมัวแต่เดา บอกกันมาเบาๆว่าอันที่จริงก็มีใจ คนเดียวลำพังอยากหลงทางจะทำไง มีตัวคนเดียวอยากอะไรก็หนักใจ เวลามันเซ็งอยากสบายจะทำไง ก็คิดแล้วเลือกใหญ่มารักกัน หากไม่ดูเป็นการรบกวนก็จะชวนเธอมารักกันถูกใจเธอมาตั้งนานรู้ไหม หากเต็มใจจะโดนรบกวนก็จะชวนมารวมหัวใจ ก็คิดว่าช่วยหน่อยก็แล้วกัน ตกลงไหม อยากลงเขาจะทำไง มีตัวคนเดียวคนอะไรก็หนักใจ
ย้อนแสงหรือไง ย้อนป่ะ
มา
อ้าว เฮ้ย เฮ้ย พี่จุน ขยับไป
แก๊ปอยู่ดีๆ ทำไม
เฮ้ย พี่จุนขยับหน่อยดิ ถ่ายอะไรเนี่ยปัน
พี่จุนไง ถ่ายอะไรไม่รู้ ถ่ายไปแล้วเผื่อเจอเพชรก้อน
นี่ หนุ่มฮอต หนุ่มฮอต ออกทีวีช่องไหนนะนี่
ช่อง 3
เหรอ
ข่าวสามมิติ
ทำอะไร
เดินนำหน้าเขา
โอ้โห
เขาบอกให้เดินนำหน้า
ดารา ดารารุ่นจิ๋วครับ
ไม่ แล้วอาจารย์ไม่มา
มา
ต้นไม้เยอะแยะ
ว้าว อะไร กระป๋องไข่
อย่าบอกว่าถอยเสียหลุด ไปไหนครับ ไปไหน
ขึ้นเขา
เข้าเมือง ยอดเขายอดนี้
สูงมาก แล้วเรามาจากยอดไหน เดี๋ยวยังเขาลูกนี้มันสูงแค่ไหนเดียวกว่าจะขึ้นมาถึงมาก
เร็ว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 บอกเร็ว บอกเลยตามขับเร็วหน่อย เลยตะโกนเลยเร็วเร็ว ประเทศไทย
ทริปนี้เราก็มาเที่ยว
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บ
อำเภอสวนผึ้งกันนะครับ
ใช่ครับจังหวัดราชบุรี
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
มากับหลานๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะจุนตอนผ่านมามันจะมีป้าย เขตแดนสยามเราออก
อ๋อสุดเขตแดนมาแล้ว
ใช่ครับ
ใช่เราอยู่พม่ามันไม่ได้พูดผิดเราอยู่พม่าเอง
อ๋อ ยังเลยถ้าอยู่พม่าป่านนี้โดนไปแล้ว
โดนอะไรจับแล้ว
ช่วงนี้ก็อยู่ไหนก็ไม่รู้ครับสัญญาณโทรศัพท์ไม่มีเลย
งานไม่มี
True Move ที่ว่าแรงๆก็ยังหายครับ
แรงทั่วไทย
และทั่วไทยแต่เราอยู่พม่าดิจะให้มันไปแรงได้ยังไง
แรงโคตรๆเลยแรงจนไม่มีสักขีด
ถามไปถามเจ้าของที่พักแล้วเขาบอกว่า อ๋อเราอยู่พม่าจริง
สวนผึ้งนะครับแหล่งท่องเที่ยวด้วยครับ
แรง
โทรศัพท์ไม่มีคลื่น
เขาบอกว่าแรงทั่วไทยเขาไม่ได้พูดผิดหรอกแต่เราออกมาจากไทยเอง
อ๋อแรงทั่วไทยไม่ใช่พม่า
พี่จุนรู้ไหมว่า เสาไฟฟ้าเป็นเพศอะไร
เพศ
เป็นเมียเนี่ย
เมียที่ไหนตอนเมื่อกี้ยังไม่ใส่เลย
นี่ไงใส่แล้ว
นี่ไงใส่
นั่นก็ใส่
บางต้นก็ไม่ใส่แสดงว่าเป็นเพศผู้ดิ
มันไม่ใส่กางเกงด้วยซ้ำ
อุ้ยลิงลิง
ไหนลิง
บนต้นไม้
นั่นมันเอง
นั่นมันกระโปรง
บรรยากาศนี่ก็ดูเอานะครับก็สุดยอดช่วงนี้กี่โมงแล้ว
ยอดครับ
เย็น
ประมาณ 9:30
อากาศยังเย็นสบายอยู่นะครับนั่งตากแดดได้สบายเลย
ไปเล่นน้ำตกมาด้วย
เขา อ๋อ
ที่จริงผมว่าเยี่ยมนอกหน้านอกราชบุรีนะ พอดูจาก GPS มันบอกว่าต้องเลยราชบุรีออกไป
อืม วันดีคืนดีก็มี God Army มาเยี่ยมครับแถวนี้ อาจจะได้หลบกระสุนนิดหน่อย
ก็น้ำมี
มา
แต่ตอนนี้เรามาเที่ยวเมืองของกอดามี่นะครับ
ไข่นก
ถนนหนทางก็พอใช้ได้ครับ แตกๆนิด
เราต้องแซงทุกคนเรานำหน้าไปเลย
แต่ว่าแล้วนั่งหลังนี่แหละดี
ๆทริปนี้ก็เอารถมากัน 5-6 คัน
ครับแต่
ไม่รู้จะแห่มาทำไม รถตู้มีก็ไม่เช่า
ใช่ แต่พอพรุ่งนี้เมาก็
เสียน้ำมันตั้งเยอะเนี่ย
เออ
รถทัวร์ดีกว่า เอียงซ้ายตกเขาไปเลย พอรถทัวร์มันจะเอียงซ้ายก็เอียงขวา
เดี๋ยวขอพักแค่นี้ก่อน เดี๋ยวเขาจะพาอีกหน่อย พาไปดูแกะ
ไปแกะแกะ
วัดใหม่พญาสุเรนเยอะแยะ
你的笑容说呀笑梦醒，我一心想过去，好像梦里，梦里梦里闪过的，将你笑得多甜蜜。想你，想你，梦想你就是你，最难你，最让你牵挂你，你的笑容说呀笑梦醒，我一心想过去，好像梦里。谢谢你。
โอ้โห
Those happy times are not so long ago. How I wonder
นี่มันสามารถจะแยกได้ระหว่างคนร้องมั่วกับมืออาชีพนะใช่ไหม
ใช่ครับ
ไอ้ที่ร้องไปนี่
just like
มัน
ไม่บอกว่าไม้เป็นไม้อันเดียวกันใช่ไหม
เออ มันเห็นได้ชัดเลยนะไอ้ที่ร้องไปนี่เราว่าธรรมดาก็ว่าเสียงดีแล้วนะ แต่พอมาเจอไปนี่โอ้ มันแยกได้นะว่าไปไหนร้องดีร้องไม่ดีนะ
Every single memory that I started to say survive.
When we get to the part where he's breaking her heart, it can really make me cry, just like before. It just for that was you.
แหมเตรียมพวงมาลัยไว้ด้วย <laughs> วิโรจน์ วิโรจน์
It wasn't years gone
วิโรจน์ พวงมาลัยมีหรือยัง
that I hate. Make today seem another shade.
ถ่ายรูปให้หน่อย เดี๋ยวส่งให้เอดูว่าพี่สาวก็มีคน
It was songs of love that I was sing to them, and I
เดินมานึกว่าพี่เอ
อะไรนะ
เดินมานึกว่าพี่เอ
ก็เดินมากับผู้ชายคนนึงนะ นึกว่าเอเอาแฟนมา
And so many years away.